เดคือวหนูงเฮาก s e สิ้นสุดอยู่ที่สิบหกเต็มนะเพื่อนเนเพราะว่านี่ก็สี่โมงเลยค่อยก็จะได้กลับบอลพักเช้าแล้วก็จะได้กินกาแฟแล้วก็เลาะเพิกนกเพิกมกะหอกินมาให้นะผ่านเติมบุกก็จะได้เลาะใช้ยุกตะยุโรปง่ากว่อนะอ๋อแะไรบ่ เดีว่าได้ลายเติมนะเพื่อนๆสุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ FC ทางชาวไทยชาวลาวรวมทางชาวต่างประเทศเดินเพื่อนๆเด้อเนาคลิปวิดีโอนี้คอยกระชิรเทพาเพื่อนๆ FC ทุกทุกคนการนะเพื่อนๆ เราหาก,การยิ่งหนูกินมะแหนแน่แนก่ก็เลาะไปเลยแต่ว่าก่อนรับชมคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสุพรรณบ้านาาไว้เด้อเพื่อนๆเด้อคลิปนี้ขอเกิดชีวิไปกับพันเติมนะดนทีมงานทีมงานมาปัน่นครับปานทะงคำเพื่อนเสื่อไปทางนึงคอยกับพันเติมไปด้วยกัน เอาไปกันเลยเพิ muse, <ım> a a ่นเนคอยกระิถ <made> ือหนังกระติกนะเพื่อนๆมากระทุนยิงลดินแนะรอบนี้ือว่าลูกบีนะจงไว้ยิงนกมืนกบีกไซกระทุนของทนเตเพ่นนหนังกระติกาี่หอเป็นคอยแหละ ทีได้่ายิ่งนกืน่นเพราะว่าผมใหก้กระสูงในน้ำอือน่นถือว่างานนักเลยน้ำอือน่นไปติดตามต่อไปเด้อรุ่นๆไปนำกันว่าคอยชีโชคสีมานชีได้ยังติดตามต่อไปเพืเ่อนๆนะมันมา,นมานแล้วนะเพื่อนๆถือว่านายย่วายแล้วลู <c oughs> มกมังแฮในลงกายน้าพิวเลยนะ พันเติมเพิ่นได้หน่วายสามโตสามตัวนี้นะเพิ่นเพิ่นคอยใช้มุกทุนนี้ยิ่งม่ได้เพิ่นเพราะว่ามันอยู่ไก่กันละก็จะได้ทาพันตื่เพิ่นเพิ่นยิ่งแล้วนก็จะได้นอนทาได้เพิ่นเพิ่นเลื่อบัดกรับเพื่อจะได้ทำให้เพิ่นเพิ่น ดู้นเป็นน้ำกันติดตามไป็นน้ำกันเพิ่มเพมาฟันเติมไม่ใช่ได้เี้าตัวส่วนคอยเนี่ยก็ชี้สม้อยแล้วเพราะว่าเมื่กระทุนผมเคยยิงไปไหนเนี่ยนะอยาเก็บเต็มไป็นกันเด้อเพิ่มเพเด้อดูไวหลังจากที่คอยนอนท่าฟันเติมเพื่อคอยก็ได้ตื่นนี่นะเพิ่มเพมนี่าสิได้ไปจบพุ่นเบิังเพิ่นว่า เพิ่นสีมานซ้ำเลยเนาะพอเพิ่นกำมเทนได้อนอนเวลานี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะเจ้าพึ่งพันเติมมาเพิ่นมานซ้ำเลยเลย ปรมาเติรเลยเพื่นๆได้หกเต็มน่ะทกบอะเย้ยเต็มทีเจ็ดเพื่อนๆเก็บเ<ๆ>ต็มทีเจ็ดน้ำก<ๆ>ันเต็มทีเจ็ดเพ<ๆ>ื่อเพื่อ โอ้ยแล้วเพื่อนแตงงามเลยนะเพื่อนแตที่เจ็ดนะหนาวนาวหนาวหนาวภาพเด็กสันนดหน่อยนเดหนาวก่ากันเก็บแตมที่เดเพื่อนๆงวายงามเลยนะเพื่อน อาผ่านเติมเพื่อนกุนมานีรเลยแล้วเพืเ่อนๆดิ ได้ป่ะเน bon. hmm. wow. oh. ี่ยรอลุ้นตื่นๆนะเพื่อนเพือนอ่าเพิ่นีได้ตื่นหร็วบอกเนาะเพิ่นเพิ่นเต็มที่ชิปเพิ่นเพิ่นมาแล้วตื่นเพิ่นนตกแล้วเพื่อน ทีสิเพืเ่อนเพื่อนดูไวอ๋อมันมานกันเลยนะเพ <c oughs> <c oughs> ื่อนๆว้ายดึกๆแล้วกันทงไอททำอย่างครบเลยนะ ชิเปเพื่อนเพื่อนมาแล้วเพื่อนเพื่อนแต็มที่สิบ ทางหกเนี่ยนะเพื่อนถึงทีงไหแล้วปลูกระพุนหนึ่ง แล้วเพิ่นหลากหเลยเพิ่นเก็บแต้มที่11เพิ่นเพิ่นเพิ่นแต้มที่2บาหนี่านี่งินเสียตบเลนเพิ่นแต้มที่12นาอ ที่เพ <c oughs> ิ่นๆแต้มที่ทอ1อฮ่มบายเลยนะเพิ่น,นมัทนีนยุย จากสันเนื้อเพิ่ๆเติมนะทางหกเือว่าตอนนี้นก็บฟันเติมเพิ่มมาจากนอนแล้วนะคอยผู้นอนนี่ก็บมาจากนอนขึ้นกัน แต่ที่12คสองก็จะสักลุกแต่นอนนะเพื่อนๆมาจอบอพันเตอมอีกคนได้ตื่นจะโตโอ้เพื่อนเห็นลายหางไหมเพื่อนเนี่มัน่มวายทั้งหมดเพื่นก็จะนับหมดนะเพื่อนๆเล้สองสี่หก 48, 40, 42, 14, oh, แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกแต้มแล้วนะเพื่อนๆทำบายรหมัดนี่ทำบายรหมัดเพื่อนๆถือว่าชุดนี้ค่อยประสับใจเพื่ลนนะชุดนี้มีแต่ทานเติมเพื่อนหากินคนเดียวเลยนะเพราะว่าเกินมือค่อยมันม่ได้มาตรฐานอะไรนะฝ่ายต่ำๆไปนี่ ต่ำหรือของคนนะลุ้นไปด้วยกันได้ว่ารอบนี้สีสุดอยู่ที่จักรตัวหนูนะคือว่าหนูเฮากับสนสุดอยู่ที่ซี่พกแต้มนะเพื่อนๆเพราะว่านี่ก็สี่โมงเลยใคยก็สิได้กลับบอนพักเช้าแล้วก็สิได้กินกนาแฟแล้วก็เลาะ เพิกนกเพิกกหาหอกินมาให้นะฟันเติมบุกสิได้เลาะนะเตรียมว่าเรานูเอาของอยู่ของกินเฮาใส่ทงใส่อยังแล้วกะ็สิได้คาร์บ,บอนนะเพื่นอนๆคาร์บ,บอนนำกันเลยเพื่อนๆกองพันเติมเพื่อน Mm. สิบสามสิบสี่สิบห้าสิแต้มพดีเทียวเลยมันมานกันเลยเลยรอบนีไต่สิหกแต้มเพิ่นๆเลยมานรคงอนยอะเียวเลยโอ้ประมาณสีห้โล <c oughs> <c oughs> <c oughs> บันนี้เอาสิได้ครับบอลพักเศนะ้าได้เนาะรับก่อนไ ปไปไปไปเมื่อหากินกระเพาะกาแฟก่อนกลับกันเลยได้เพื่อนเพื่อนวันนี้ได้สี่โมงเลยกลับเมื่อแล้วก็สิได้กินกระเพาะกาแฟเลยกันที่ได้ฝึกกระเห้องฝึกนกต่อนได้เพื่อนเพื่อนอ่ะถือว่าทีมงานเราก็ได้กินกาแฟเป็ทีมหอยได้เพื่อนเพื่อนคอยกระชีได้มากฝึกนกกินมาให้ในทางนะเพื่อนเพื่อน อยก็จกจิตยิงที่จะบ่อละสูงมาไรนี่เพื่อนๆรอบนี้จากกี่ได้จากเต็มแหละลุ้นๆไปลำกันติดตามลำกันเด้อเพื่อนๆเด้อติดตามต่อไปเปิดเพลินถือว่าคอยกะสะได้อ๋อแต่กูม่ให้นะเพื่อนๆก็จะได้นกห้าตัวนะห้าตัวนะตัวที่ห้าตกห้าเป็นริ้วสองตัวนกเรียวตัวนึงก็แท่งตัวนึงนะเพื่อน โซนที่ช่องโตนะที่งานะออเอา,ามือเลยเดี๋ยวมีข้อกระลุกนะเพราะว่ากุ่มไม้กุ่มให้กหุ่มใหม่คอยบูดช่ยคอยยิงเนี่ยความชำนิชำนาญในการยิงกระทุนก็นนะะบโบายนะ อะไรก็เคยชิได้เลาะมือหาทีมงานก่อนนะผ่านเติมก็มาผ่นเป็นมือก่อนเลยไปมือบอลกูแหละเอาสิได้แต่งอยูโกกินแลยก็ชิได้กาบ้านนะเพื่อนวะนะคือว่าทีมงานเอากระมาครบแล้วเพื่อนเพืผ่านถ้าคำเพื่อได้เพื่อน,นยังตัวนึงบอกได้ก็ได้นกนสองโตสามโตสี่โตโตขามเพนก็มีมและ คอยกับทีมงานก็ชิได้มือแต่อยู่เขากินพุ่ทธะบอลพักเศร้าอยู่บ้านอยู่สอง่็แหละเพื่อนๆเพราะว่าจอุ่นข้าวอุ่นน้ำเลยนะชีได้พบกันอยู่พุ่ธแหลืเพื่อนไปพักกันกลับเลยด้วยงานกับมาฮอดบอลพักบอลเศร้าอะไรเพื่อนๆบ้าอนมาในชีได้แบ่งปันกันมือตอนกอบตอนโคได้บันนี้เพื่อนๆเดี๋ยวไปอยู่บอลแล้วหนึ่งนะไปเดี๋ยวเติมไปงานการกินเอาเลยโต๊ะ

Chắc cô Hà Nuai nè. Tìm hà hà đây Rồi, tìm gật nghỉ, thông chưa này Đem đi thông Ở, chưa chưa này ai <tığımız> con mua nye lo lo leo mua moo noi ku cha ao gai ha moo chai pa gai nói moo lo lo bo at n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 o at đây. at no at ok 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 at okay. <laughs> <nhưng> no <Yeah. S 2> สซนไก่ป้ากับเทสาบุนเติมได้คนมาในแบง่งนคนาามานปั่นกันไปทีมอยแด้ป,ปน